สวัสดีครับสำหรับเรื่องของกราฟเชิงระนาบนะครับ ก็เข้าสู่ section ที่ สอง ก็คือการระบายสีแผนที่กับกราฟบนระนาบ ซึ่ง section นี้นะครับก็จะ มีสาระในลักษณะของ ประวัติศาสตร์ว่าการให้สีกราฟ มีจุด เริ่มต้นอย่างไรนะครับ แล้วก็ ความสำเร็จสูงสุดอันนึงในทาง ทฤษฎีกราฟก็คือ ทฤษฎีบทสี่สีคืออะไร แล้วก็สำหรับใครที่ ได้ดู section นี้นะครับ ต้องการศึกษาเกี่ยวกับ การให้สีกราฟ โดยเฉพาะการให้สีกราฟบนระนาบ ที่มี เงื่อนไขต่างๆในระดับสูงนะครับ ก็จะแนะนำให้ไปดูใน playlist ของช่องนี้อีก playlist หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการเกี่ยวกับการให้สีโดยตรงนะครับ ซึ่งผมใช้สอนในระดับ ปริญญาตรีที่ advance หน่อยนะครับ แล้วก็จนกระทั่งถึงปริญญาเอก แต่ว่าสำหรับใครที่ได้ติดตามคลิปจนกระทั่งถึง ตรงนี้นะครับ ก็มีความพร้อมที่ สามารถที่จะศึกษา ใน playlist นั้นได้ขึ้นอยู่กับความสนใจครับ เรามาที่ section นี้นะครับ ก็ประวัติศาสตร์ของการให้สีกราฟนะครับ เริ่มต้นขึ้นเมื่อฟรานซิส กูทรีนะครับ ได้ตั้งข้อ สังเกตในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งก็นานมาแล้วนะครับว่าการระบายสีแผนที่ในเขตหนึ่งของประเทศอังกฤษนะครับ ใช้สีเพียงสี่สีนะครับ ตัวอย่างสมมุติว่าเราเอาแผนที่เป็นแผน แผนที่ประเทศไทยแล้วกันเนาะอ่าอันนี้เขียนเขียนไม่ค่อยดีนะครับ ขออภัยด้วย เอาเป็นแผนที่แบบคร่าวๆนะครับ แผนที่แบบคร่าวๆโอเค ประเทศต่างๆอาจจะไม่ไม่ไม่ครบไม่สมสมจริงเท่าไหร่ นะครับโอเค ในลักษณะนี้นะครับตัวนี้ถ้าเราระบายสี ตัวนี้ด้วยสีสีเขียวนะครับ สีเขียวตัวนี้ก็ อาณา สำหรับอาณาเขตนะครับที่มี ที่มีพรมแดนร่วมกันก็จะต้องใช้สีอื่น นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้สีชมพูทั้งคู่ได้เพราะว่า ไม่มีอาณาเขตร่วมกันนะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นสี ตอนนี้ก็กลับมาใช้สีเขียวตรงนี้ได้นะครับ สีเขียวตรงนี้ สีเขียวตรงนี้อ่า มีสีตัวนี้ ตัวนี้ใช้สี เขียวไม่ได้ ใช้ น้ำเงินชมพูไม่ได้นะครับ แล้วก็ใช้สีที่สี่นะครับ สมมติว่าเป็นสี เหลืองนะครับ คราวนี้การให้สีผมดีไหมนี่ อ่า ตัวนี้นะครับก็ ตัวนี้น้ำเงินไม่ได้ เขียวไม่ได้ เหลืองไม่ได้ แดงไม่ได้นะครับ ตัวนี้ผมขอเปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้นิดนึง ตัว ตัวนี้ไม่เอาเป็นสี อ่า เมื่อกี้ผมพูดสีแดงบ้าง สี สีอะไรบ้างนะครับ ขอ ขออภัย สมมุติว่าเป็นสี สีชมพูแล้วกันเนาะ ผมเปลี่ยนจากสีชมพูนะครับ เป็นสีเหลือง นะครับ เป็นสีเหลืองเพื่อให้อาณาเขตสุดท้ายนะครับ ใช้ รวมกันใช้แค่สี่สีนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้สีชมพูได้ นะครับ ใช้สีชมพูได้ สรุปว่าตอนนี้เราใช้สีชมพู เขียว ฟ้า และเหลืองแค่สี่สีนะครับ ซึ่งฟรานซิส กูทีตั้งข้อสังเกตว่าแผนที่ใดๆนะครับ ใช้เงื่อนไขเดียวเดียวกันในลักษณะนี้ สามารถที่ถ้าระบายดี ดีๆนะครับ เราสามารถใช้สีสี่สีก็เพียงพอนะครับ ก็เลยเป็นข้อ คาดการณ์นะครับ ว่ามีสีสี่สี เพียง เพียงพอที่จะระบายสีแผนที่ใดๆ โดยพื้นที่ในส่วนที่มีเส้นขอบร่วมกันจะมีสีต่างกันนะครับ ก็ได้ไปถามที่ปรึกษานะครับ ก็เป็นนักคณิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ ก็ได้นำข้อคาดการณ์นี้นะครับ ไปบอกเล่ากับนักคณิตศาสตร์อื่นๆมากมายนะครับ ซึ่งก็มีการที่ประยุกต์นะครับว่า ในลักษณะนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำเป็น กราฟได้นะครับ เป็นการให้ให้สีกราฟได้ก็คือเราเปลี่ยน ตรงที่เป็น พื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่หรืออาณาอาณาเขตนะครับ เป็นจุดยอด แล้วก็อาณาเขตไหนนะครับที่มี เส้นขอบ ร่วมกันนะครับ เช่นอาณาเขตนี้กับอาณาเขตนี้นะครับ ก็ในส่วนของกราฟนะครับ มันก็จะต้องมีเส้นเชื่อมไปหาหากัน ดังนั้นตัวนี้มันก็จะมีลักษณะ กราฟที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะ มีลักษณะเป็นแบบ นี้ นะครับ เสร็จแล้วการให้สีนะครับ การให้ ให้สีจุดยอดนะครับ การให้สีจุดยอดก็จะเทียบเท่ากับการให้สีอาณาเขตของแผนที่เดิมนะครับ แล้วก็ อาณาเขตที่มีเส้นขอบ ร่วมกันนะครับ มันก็จะเทียบเท่ากับจุดยอดที่มี ที่มีเส้นเชื่อมไปหากันนะครับ ดังนั้นการให้สีตามเงื่อนไขก็จะเป็นการให้สีแบบแท้ในกราฟก็คือว่า จุดไหนที่มี เส้นเชื่อมไปหากันหรือประชิดกันนะครับ สีจะต้องต่างกันนะครับ แล้วก็การกราฟที่สร้างในลักษณะนี้นะครับ ก็มีการศึกษากันว่า มันจะ มันสามารถทำออกมาได้เป็นกราฟบนระนาบ ดังนั้นการระบายสีแผนที่ในลักษณะนี้จึง equivalent หรือสมในกับการให้สีจุดยอดบน ในกราฟบนระนาบนะครับ ข้อคาดการณ์นี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Four Color Conjecture นะครับ หรือ ข้อคาดการณ์สี่สีก็คือกราฟเชิงระนาบ G ใดๆสามารถให้สีได้ โดยใช้สีไม่เกินสี่สีนะครับ ตรงนี้ก็จะเล่าในลักษณะของประวัติศาสตร์นะครับ รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อยู่ใน playlist แต่แน่นอนว่าเนื่องจากว่าการพิสูจน์ตัวนี้นะครับ มัน ยาวมากใช้วารสารถึง สอง สองเล่มนะครับ ถึงจะพิสูจน์แล้วก็ยังมี ที่ซ่อนๆอยู่ อีกประมาณหนึ่งนะครับ ก็ใน playlist นั้นกล่าวละเอียดขึ้น แต่ก็แน่นอนว่าครอบคลุมเพียงส่วนเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเล่าแบบคร่าวๆว่า ในสมัยที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ข้อความนี้ก็เรียกว่าข้อคาดการณ์สี่สีนะครับ ในหลังจากข้อคาดการณ์นี้ ประมาณ สามสิบ ปีนะครับ อัลเฟรด เคมป์นะครับ ก็ได้ ทำการพิสูจน์ แต่ปรากฏว่า มีคน มีคน เพอร์ซี่ เฮวูดนะครับก็ได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วมันมีข้อผิดพลาดนะครับ ตอนนี้ก็แต่เป็นข้อผิดพลาดที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน เพราะว่าผ่านไปแล้วถึง สิบ ปีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเทคนิคของเคมนะครับก็ ก็สามารถนำมาใช้กับการพิสูจน์ขั้นหลังได้ หรือแม้แต่การพิสูจน์ข้อคาดการณ์สี่สีขั้นสุดท้ายนะครับ ก็อาศัยเทคนิคของเทคนิคบางส่วนของอัลเฟรดเคมนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการนำมาพิสูจน์นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Kemp chain นะครับ ซึ่งใน playlist นั้นเหมือนกับขายของเลยนะครับว่าอ่าก็กล่าวกล่าวถึง Kemp chain อยู่นะครับนะครับ หรือถ้าใครต้องการอ่านหนังสือนะครับ บางหนังสือจะมีนะครับ อย่างใน textbook ของ Professor Douglas West นะครับ ก็ก็จะมีเกี่ยวกับ Kemp chain อยู่นะครับ ซึ่งในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้ยังไม่เกิดนะครับ เคนเนธ แอปเปิล นะครับ และวอลเกน เฮเกนแห่ง University of Illinois at Urbana-Champaign นะครับ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยซึ่งในขณะนี้นะครับ ก็ผู้ว่าชัชชาตินะครับ ผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็เป็นศิษย์เก่าที่นั่น รวมทั้งนักคณิตศาสตร์ของไทยหลายๆคนนะครับ ในมีที่จุฬา มีที่เชียงใหม่ มหิดล ศิลปากรนะครับ หลายๆที่นะครับ ขอนแก่นนะครับ ก็สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนี้นะครับ ก็ได้พิสูจน์ว่าข้อความ หกจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ เป็นจริงจริงๆก็บางตำรานะครับ ก็จะมีอีกคนหนึ่งนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นคนที่ช่วยเช็คโปรแกรมนะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในอีกส่วนส่วนหนึ่งนะครับ ก็ได้พิสูจน์ว่าข้อความนี้เป็นจริงนะครับ แล้วก็จากข้อคาดการณ์ก็เลยกลายเป็นทฤษฎีบทนะครับ Four Color Theorem ไป ทีนี้ตรงนี้ถ้าไม่ไม่เข้าใจก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผมผมอ่านนะครับ ตั้งแต่ตอนเป็นนักนักศึกษาก็ไม่เข้าใจนะครับ ยิ่งไปเจอหลายๆตำราจะเขียนต่างกัน จริงๆมันสมมูลกัน แต่ว่ามันเขียนในรูปแบบต่างกันก็เลยยิ่งงงนะครับ ก็คือว่า สมมุติว่าข้อคาดการณ์สี่สีนี่ไม่จริงนะครับ มันก็จะมีเซตที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ เกิดเกิดขึ้นก็คือเป็น counter example ก็คือเป็นกราฟบนระนาบที่ไม่สามารถระบายสีสีได้ เราเอาตัวที่เป็น minimal นะครับ แต่ละตัวมา ตัวนี้จะเป็นเซตที่เลี่ยงไม่ได้นะนะครับ ที่เกิดเกิดขึ้นโดยเทคนิคอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ปรากฏว่าพอได้เซตที่เลี่ยงไม่ได้พวกพวกนี้นะครับ เราพิสูจน์ว่าเซตที่เลี่ยงเลี่ยงไม่ได้ประกอบด้วยกราฟนี้กราฟนี้กราฟกราฟนี้กราฟหนึ่งกราฟกราฟสองของการพิสูจน์นี้ก็หลายพันหลายพันกราฟนะครับ แล้วก็มาเช็คเช็คว่าจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถที่จะให้สีสีสีได้นะครับ ก็จะเกิดข้อขัดแย้ง ซึ่งในการตรวจสอบหลายอย่างในการพิสูจน์นี้นะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบนะครับ ก็ถือเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการพิสูจน์ทฤษฎีบทหลักทางคณิตศาสตร์เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ก็มีการถกเถียง มีการบางที่ก็ไม่ยอมรับกันนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มีคนที่พยายามที่จะทำความเข้าใจนะครับ รวมทั้งมีการตรวจสอบหรือทำการพิสูจน์ใหม่ให้กระชับขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังยาวอยู่นะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าการพิสูจน์ของ Appel และ Hagen นี้ถูกต้องนะครับ แต่ว่าก็อยากที่วงการคณิตศาสตร์ถึงปัจจุบันนะครับ ก็ยังรอคอยการพิสูจน์ที่มันพื้นฐานกว่านี้นะครับ ก็คือว่าสามารถดูได้ง่ายตรวจตรวจสอบได้ง่ายนะครับ ไม่ไม่ต้องถึงขนาดใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนที่เป็นทฤษฎีบทอ่าที่เป็นความรู้พื้นฐานใช้ตรวจสอบได้บ้างนะครับ ก็คือกราฟเชิงระนาบ G ใดๆ สามารถให้สีได้โดยใช้สีไม่เกิน หก สี ตอนที่ผมเรียนในระดับปริญญาเอกนะครับที่ University of Illinois นะครับ Professor Douglas West สอนตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็อาจารย์เวสถามในห้องว่าทราบรู้ไหมว่าจะพิสูจน์ว่า planar graph ใช้สีได้ไม่เกิน หก สีนี่ใช้วิธีไหน ก็มีเพื่อนตอบว่าใช้ Four Color Theorem นะครับ ในคลาสก็สนุกสนานกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคุณ get มุกหรือเปล่า ช่างมันนะครับ เรามามาที่ตัวการพิสูจน์นะครับ ว่าให้ G เป็นกราฟเชิงระนาบนะครับ ตัวนี้พิสูจน์โดยอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์บนจำนวนจุดยอดนะครับ ถ้ามีจุดยอด หนึ่ง จุดนะครับ ใช้สีเพียง หนึ่ง สีจบนะครับ ใช้สีเพียง หนึ่ง สีจบ ก็แสดงว่าไม่เกิน หก สีนะครับ ทีนี้ G มีจุดยอดมากกว่า หนึ่ง จุด จำบทแทรกได้ไหมไหมครับว่าถ้าเป็นกราฟเชิงระนาบที่เป็น simple graph นะครับ ก็ในกราฟแผนที่กราฟที่เกิดจากแผนที่นี้นะครับ มันจะเป็นกราฟอ่ามันจะได้ว่าเป็นกราฟเชิงเดี่ยวนะครับ ก็จะได้ว่า G มีจุดยอด V นะครับ ที่มีดีกรีไม่เกินห้า minimum degree ไม่เกิน ห้า ก็จะต้องมีจุดยอดที่มีระดับขั้นไม่เกิน ห้า นะครับ โดยอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์เอาเอาละเราลบไปตัวที่มีจำนวนเส้นอ่าจำนวนจุดยอดน้อยกว่ามันสามารถให้สีได้ไม่เกิน หก สีนะครับ ตัวนี้ G ลบลบ V ตัวนี้ใช้สี ใช้สีไม่เกิน หก สีนะครับ ทีนี้จุดยอด V จุดยอด V เอากลับเข้าไปนะครับ เอากลับเข้าเข้าไป มันมีประชิดกับจุดยอดใน G ลบ V ไม่เกิน ห้า นะครับ เนื่องจากดีกรีมันไม่เกิน ห้า มันใช้สีใดสีหนึ่งจาก หก สีได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่าเรามีตั้ง หก สี แต่ว่าสีที่จุด V ใช้ไม่ได้นะครับ มีอย่างมากแค่ ห้า สีนะครับ ก็คือสีที่อยู่บนจุดที่มันประชิดด้วย ซึ่งมีไม่เกิน ห้า จุดนะครับ เราก็สามารถเติมให้ V ได้ สรุปว่าเราสามารถระบาย G ทั้งหมดได้นะครับ ทีนี้ในเมื่อการพิสูจน์ทฤษฎีบทสี่สีได้จบไปแล้วนะครับ แล้วนักทฤษฎีกราฟศึกษาอะไรนะครับ ก็อาจจะเป็นการให้สีที่มีเงื่อนไขต่างกัน หรือกราฟเชิงระนาบของเรานะครับ ก็อาจอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะครับ อย่างทฤษฎีบทต่อไปนี้นะครับ บอกว่าถ้าเราจำกัดว่านอกจากพื้นที่ที่มีขอบติดกันจะต้องใช้สีต่างกันนะครับ พื้นที่ในอาณาจักรเดียวจะต้องมีสีเดียวเดียวกันด้วยนะครับ อาจจะต้องใช้สีเกินสี สี่สี ลองลองดูในความความเป็นจริงนะครับ ก็คือว่าอย่างแผนที่นะครับ เรามีประเทศไทยนะครับ ประเทศไทย เสร็จแล้วมาเลเซียนะครับ มาเลเซีย มีอาณาเขตจริงๆมีเกาะอีกนะครับ มีมีเกาะสมมติว่าเราเราดูอาณาเขตใหญ่ๆนะครับ ผมอาจเขียนไม่ค่อยถูกนะครับ อ่อนภูมิ ภูมิศาสตร์ ตัวนี้นะครับ สี ของมาเลเซียควรจะเป็นสีเดียวกันนะครับ มันก็มันจะมีเงื่อนไขเพิ่ม เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ มันไม่ได้อยู่ติดต่อกันก็จริง แต่จำเป็นจะต้องใช้สีเดียวเดียวกันนะครับ มันก็เลยจะมี ทฤษฎีบทในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ มาจาก paper นะครับที่เป็นการให้สี อาณาเขตบนดวงจันทร์ สมมติว่าประเทศต่างๆไปจับจอง จับจองพื้นที่บนดวงจันทร์นะครับ แล้วก็สมมุติว่าประเทศไทยนะครับ ประเทศไทย มี อาอาจจะบนดวง ดวงจันทร์ได้อาณาเขตนี้ อาณาเขตนี้ อาณาเขตนี้ อาณาเขตนี้นะครับ สี่อาณาเขต นะครับ ก็ ยัง ญี่ปุ่นนะครับ ก็อาจจะได้ สี่อาณาเขต แบบนี้นะครับ ซึ่งอาณาเขตของแต่ละประเทศก็ควรที่จะใช้ ใช้สีเดียวกันนะครับ ไม่ไม่ใช่มีไทย สีชมพูนะครับ ไทยสี ดำอะไรอย่างอย่างนี้มันดูยากมันไม่มันไม่สามารถดูว่าเป็นประเทศไทยได้นะครับตวตัวนี้ไม่ต้อง ซีเรียสมากว่าเพราะว่าเนื้อหามันไม่ต่อจากมันไม่ต่อกับเนื้อหาใดต่อไปนะครับ แต่ว่าอยากให้ดูการที่มันมี เงื่อนไขเพิ่มขึ้นนะครับ แผนที่ซึ่งแต่ละอาณาจักรมีพื้นที่ติดกันจำนวนไม่เกิน M พื้นที่สามารถระบายสีได้ ด้วยใช้สีไม่เกิน หก สีนะครับ โดยพื้นที่ที่มีขอบติดกันตัวตัวนี้ก็เงื่อนเงื่อนไขเดิมนะครับ แต่ว่าพื้นที่ในอาณาจักรเดียวกันจะต้องมีสีเดียวกันนะครับ สมมุติว่ากรณีแผนที่มีพื้นที่ไม่เกิน หก พื้นที่ตัวนี้จบจบเลยใช้หก หกสีก็พอนะครับ กำหนดให้ แผนที่มีพื้นที่มากกว่า หก พื้นที่นะครับ ต่อมาพิจารณาจุดยอดบนกราฟ G ที่สมในกับแผนที่นี้นะครับ โดยเปลี่ยนพื้นที่ต่างๆ ให้อยู่ในรูปของจุดยอด โดยจุดยอด สอง จุดที่มีเส้นเชื่อมกันนะครับ มีพื้นที่สมในกันมี สังเกตว่า G มีจุดยอดมากกว่า หก จุดนะครับ เราจะสร้างกราฟ ที่สมจากกราฟ G อีกรอบเป็นกราฟ G prime นะครับ ให้จุดยอดที่สมในกับพื้นที่ต่างๆ ในอาณา จักรเดียวกันเป็นจุดยอดเดียวเดียวกันนะครับ ยุบรวม รวมมาแต่เดิมตัวนี้อาจอาจจะมีสี่จุดนะครับ แต่ว่าเราจะยุบยุบรวมเป็นจุดเดียวกัน นะครับ ให้ V และ E เป็นจำนวนจุดยอดและจำนวนเส้นเชื่อม ของ G นะครับ ที่เป็นกราฟบนระนาบตรงนี้นะครับ V prime E prime เป็นจำนวนจุดยอดและเส้นเส้นเชื่อมของ G prime ตามลำดับนะครับ จะได้ว่า เอ็ม วี prime นะครับ มากกว่าเท่ากับ V เนื่องจากว่า อาณาจักรแต่ละอาณาจักรมี พื้นที่นะครับ ไม่เกิน M อาณาจักรนะครับ ก็ได้ เอ็ม วี prime มากกว่าเท่ากับ V V prime ในขณะที่เส้นเชื่อมนะครับ เส้นเชื่อม E prime ตัวนี้จะน้อยกว่าเท่าเท่ากับ E เพราะเพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าสมมุติว่าเรามี ตัวนี้ประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะครับ มีคนละสองอาณาจักร แต่เดิมนะครับ แต่เดิมมันจะมีเส้น เส้นเชื่อม นะครับ อันนี้เป็นสีชมพูเป็นของญี่ปุ่นเนาะโอเค มีเส้นเส้นเชื่อมในลักษณะนี้ แต่เมื่อยุบรวมเป็น G G prime นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กลายมาเป็นจุดเดียวกัน ตัวนี้ก็จะกลายมาเป็นจุดเดียวเดียวกันนะครับ G prime ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเหลือนะครับ ก็ ก็จะเหลือแค่เส้นเดียวนะครับ ตัวนี้เคยประชิด ตัวตัวนี้ก็ยังมีเส้น เส้นอยู่ ดังนั้นเส้นมีแต่ ลดลงนะครับ หรือเท่าเดิมไม่มีเพิ่มนะครับ แต่ว่าจาก หกจุดหนึ่งจุดเก้า สำหรับกราฟ G นะครับ ซึ่งเป็นกราฟบนระนาบตัวนี้ จำนวนเส้นเชื่อมมีไม่เกิน สาม วี ลบหก นะครับ แทนค่าตัวนี้ไปได้ว่า e prime น้อยกว่าเท่ากับ สาม เอ็ม วี prime ลบหก โดยทฤษฎีบทการจับมือนะครับ ก็จะมีจุดยอด G prime จะมีจุดยอด หนึ่ง จุดนะครับ ที่มีดีกรีน้อยกว่าเท่ากับ หก เอ็ม ไม่ไม่อย่างนั้นนะครับจำนวนเส้นเส้นเชื่อม มันจะมากกว่าหรือเท่าเท่ากับ หก เอ็ม คูณกับ V นะครับพอหาร สอง ซึ่งเป็นจำนวนเส้นเชื่อม มันก็จะมากกว่า มีจำนวนเส้นเชื่อมมากกว่า สาม เอ็ม วี นะครับ ซึ่งจะขัดแย้งกับตัวนี้นะครับ พอมันมีจุดยอดที่มีระดับขั้น น้อยกว่า หก เอ็ม นะครับ เราก็จะใช้ การพิสูจน์ในลักษณะเดียวกับ กับทฤษฎีบทที่ผ่านมานะครับ ว่าสามารถให้สีกับ G prime ได้ด้วยสี ไม่เกิน หก เอ็ม สีได้นะครับ ดังนั้น ทฤษฎีบทนี้ก็จะ เป็นจริงนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น variation หรือว่าเป็น ตัวที่มีการ ปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับทฤษฎีบท สี่สีให้มันมีเงื่อนไขต่างๆ แปลกออกไปนะครับ ก็เป็นการศึกษาทฤษฎีกราฟในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สำหรับ คลิปหน้านะครับ เราก็จะสู่ช่วงสุดท้ายของบทนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ เรื่องของกราฟ คู่กันนะครับ ซึ่งแรงบันดาลใจก็มาจาก มาจาก การเปลี่ยนแปลงจากการให้สีแผนที่เป็นการให้สีกราฟบนระนาบนะครับ ก็ ดูกันได้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ